ท่านกักตัวไว้นั่นแหละนะทรมานโหยหวนนั่นแหละคราไม่ต่างหรอกนะจากลงนรกเอ๋ย
นรกบนดินใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหากไม่มีใครเลยนั่นแหละนะหากถึงช่วงชีวิตนั่นแหละคราถึงชะตาตายจริงๆท่านเอ๋ยจึงจะได้ลงนรกของจริงนั่นนั่นแหละท่านยังไม่ถึงกาลเวลาเลย
หลังจากนั้นเมื่อหมดอายุขัยก็ไปนรกตัวจริงเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไปเสวยกรรมเลยนั่นแหละนะตามที่กรรมทำไว้นั่นแหละคราเห็นเป็นเช่นนี้หนาอย่างนั้นนั่นแหละ
อ่า ตุ้นพง
ตุ้น
แซ่หาน
ตุ้นตุ้นพง
ตายข้างถนนใช่ไหม
เจ้าค่ะ คือคือจริงๆแล้วไปตายที่โรงพยาบาลศิริราชเจ้าค่ะ
ตายที่ศิริราช
ไปขาดใจที่นู่นนะคะค่ะ
เอาง่ายๆถูกกักตัวที่ศิริราชหรือเปล่า
แต่ว่าโดน โดนชน
ไม่ใช่ท่านเอ๋ยดวงวิญญาณถูกกักเลยตรงนั้นแล้วหนาแค่มันตามไปนั่นแหละครับกระตุกหนามันตายคาที่แล้วเอ๋ย
นะคะ อ๋อ อ๋อ
มันตายคาที่แล้วมันมีวิญญาณอย่างอื่นสวม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยรวมไปกินอืมไม่พูดดีกว่าหนา
วิญญาณ วิญญาณอย่างอื่นสวมเข้าไปไปกินไส้กินท้องกินเลือดมันต่อไปแล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาลต่างหากอีกทีหนึ่ง อ่า ไอ้ตุ้นพง อยู่มันตายถนนแหละ
ถนน ถนนดูคือตรงนั้นเป็นสะพานนาวจำเนียนนะคะ
สะพานอะไรวะ
สะพานนาวจำเนียนค่ะตรงนั้นต่อกับตลาดภูค่ะตลาดภูกับท่าพระค่ะตรงนั้นนะคะ
ตลาดภูตรงวงเวียนใหญ่เหรอ
ใช่ตลาดภูใช่ตลาดภูท่าพระเชื่อมกันต่อกันนะ
อ๋อเหรอ
สะพาน เชิงสะพานค่ะถูกชน
เชิงสะพาน
อ่า
สามวันถึงจะเจอศพอะค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าหาไม่เจอว่าแกหายไปไหน
หาไม่เจอ
คือเพิ่งย้ายบ้านไปใหม่ๆแล้วแกก็กลับมาบ้านเก่าแล้วก็พอกลับมาก็โดนชนนะคะ
หาศพไม่เจอตายที่ข้างถนนแต่หาศพไม่เจอ
คือไปอยู่ที่ที่ศิริราชค่ะศพ
อ๋อศพอ๋อ
อ๋อศพอยู่ศิริราชเหรออ๋อ
ก็ไปเจอที่เอ่อตำรวจเขาถ่ายรูปมาให้ดูศพถึงจะทราบ
ตลาดภูใช่ป่ะ
อ่าเส้นตลาดภูอะ ตลาดภูกับอะไรนะ
ใช่
ตอนตายเมาเปล่าวะ
เชื่อม
นิดหน่อยค่ะแกทานทุกวันค่ะเหล้า
คงจะเมา
ทานทุกวันกินทุกวันพ่อ
กินทุกวัน
ค่ะมีแต่เลี้ยงข้าวหมาเท่านั้นที่เห็นแกทำ
เป็นพ่อเธอนายตุ้นพงแซ่หาน
<laughs> ค่ะค่ะตุ้นพงแซ่หานตุ้นพงนี่แหละค่ะ
อ้าว เธอชื่อณัฐนี
ชื่อเก่าหนูจำเรียงแซ่หานเจ้าค่ะ
ไม่เธอชื่ออะไร
ตอนนี้ชื่ออะไรชื่อใหม่เนี่ย
ตอนนี้ทัศณัฐนีเลิศเรืองเจริญค่ะ
อ่าเป็นลูกสาวแท้ๆณัฐนี
แท้ๆค่ะ
เลิศ เลิศเลืองเจริญ
เรือง เจ้าค่ะ
เป็นลูกสาวของนาย
ตุ้นพงแซ่หาน
ตุ้นพลแซ่หาน ขอให้ ดวงวิญญาณตุ้นพงแซ่หานได้ตั้งใจ นางณัฐนีเลิศเลืองเจริญ มาขอ ให้นำดวงวิญญาณ หลุดพ้นจากที่ตาย จากอุบัติเหตุ อ้าว พุทธัง เปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดขอ เจ้าที่เจ้าทาง ผู้คุมดวงวิญญาณ ที่ตายอยู่ข้างถนน นาย ตุ้นพงแซ่หานที่ถูกกักถูกขังไว้ บัดนี้ลูกสาวมาขอไถ่โทษ ลูกสาวมาขอ สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศผลบุญให้ บรรดาผู้คุมดวงวิญญาณ ที่ประสบอุบัติเหตุ ขอให้ปล่อยดวงวิญญาณตุ้นพงแซ่หาน แล้วลูกสาว จะบวชอุทิศผลบุญให้ เจ้าที่เจ้าทางผู้คุมณสถานที่แห่งนั้น ตามที่เทวดาจะกำหนดอีกทีหนึ่ง ขอบุญกุศลใดๆที่อาตมาภาพได้ทำไป ให้บุญนั้นไปเกิดกับผู้คุม ผู้กักขังดวงวิญญาณนายตุ้นพงแซ่หานแล้ว ได้ปลดปล่อยยกโทษ ให้ ตุ้นพงแซ่หานเป็นอิสระเพื่อมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลรับผลบุญจาก ลูกสาวณัฐนีเลิศเลืองเจริญด้วยพุทธัง หลุดธรรมังหลุดสังฆังหลุดขอให้หลุดออกจาก ที่ถูกกุมขัง ให้ได้ออกจากการถูกควบคุม ด้วยอำนาจ แห่งบุญบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ด้วยเถิดอาขอปู่ พญายมราชได้โปรดเมตตา เปิดโอกาสให้ดวงวิญญาณออกมาด้วยเถิดอาสาธุอ่า มอบให้ปู่ไปก่อนอ่าอยู่ในการดูแลคุ้มครองก่อนอ่าเรียบร้อย ก็ จะต้องบวชให้เขากี่วันท่านเทวดา
บทมากหน่อยนะท่านเอ๋ยกรรมมากเลยนั่นแหละหนาถ้าเจ้าจะช่วยเขานั่นแหละคราคงมากหนาหกสิบวันนั่นแหละ
หกสิบวันให้ทั้งพ่อด้วยให้ทั้ง ผู้คุมด้วย ไปแบ่งกันเองได้ไหมท่านเทวดา
ได้แล้วท่านเอ๋ย
เพราะเนี่ยถือว่าเป็นดวงวิญญาณเฉลย ไปตายในที่เขาต้องไปเป็นทาสเขา เพราะว่าสเปะสปะไปเมาข้ามถิ่น เขาก็จัดการให้ตายไปเลย อ้าวต้องการอะไรบ้าง
ขอให้หลุดจากความเจ็บป่วย ขอให้หลุดจากร่างกายอันปวดหนอ ขอบารมีท่านนะพอพรมน้ำมนต์หนอให้หน่อยแล
อ้าวตุ้นพงเอ้ยเจ็บป่วยอยู่ ถูกชนเละป่ะร่างกาย
ก็แตกหลายที่อะค่ะไม่ถึงกับเละเจ้าค่ะ
แตกหลายที่ใช่ไหมหัวบ้างหลังบ้างขาบ้างมือบ้างใช่ไหม
เห็นเห็นแต่รูปหน้าศพอะค่ะพี่ชายบอกว่ามีแผลเย็บตาม
มีแผลไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ้าวพุทธังคลายธัมมังคลายทังคังคลาย พุทธังหายธัมมังหายสังฆังหายตุ้นพงแซ่หานขอให้หายเจ็บหายปวดหายทรมาน หาย ช้ำนอกช้ำในหายพิกลพิการด้วยเถิน อ้าวตุ้นพงหายแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้วท่านเทวดา ให้ลูกทำอะไรบ้าง
ให้บวชให้นะท่าน หกสิบวันนั่นแหละ
เอาข้าวของอะไรหรือเปล่า
เอาแหละท่านเอ๋ยกรรมนั้นเลยมากเลยหนาช่วยปล่อยสัตว์ให้หน่อยละครามากมายหนาได้ไหมแหละท่านเอ๋ย
ปล่อยสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว
เป็นร้อยแหละท่านเอ๋ยกรรมนั้นเลยทำไว้มากหนาเคยเชื่อเฉือนฆ่าคนด้วยละครานั่นแหละหนากรรมมันส่งผลเอ๋ย
พ่อเธอเป็นนักเลงหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
หรือไม่รู้
ไม่ทราบเลยค่ะเรื่องฆ่าคนเนี่ยไม่ทราบเลย
มีด้วยแหละท่านเอ๋ย
ชาติก่อนและชาตินี้เจ้าค่ะ
ชาตินี้นั่นแหละ
อ๋อไม่ทราบ
คนเมามันทำได้ทุกอย่างแหละ เขาเป็นนักกินใช่ไหมล่ะ
นักกินกินเหล้าทุกวันค่ะ
เพื่อนเยอะเปล่า เพื่อนเยอะเปล่า
ไม่ค่อยเห็นเพื่อนนะคะมี มีก็ไปหาแต่เพื่อนเพื่อนให้ลำด้วยกันค่ะเพื่อนให้ลำด้วยกัน แต่สงครามโลกไม่ทราบนะเจ้าค่ะมี
เราไม่รู้เรื่องเขาดีกว่า
ช่วงนั้น ค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นนักย่องทุ อะไรท่องยุทธจักรมันก็ต้องมีทุกรูปแบบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมาจากเมืองจากเมืองจีนเลยค่ะคุณพ่อ
มาจากเมืองจีนค่ะ
มาจากเมืองจีนนะคะ
สักด้วยเหรอ
มาจากเมืองจีน
มาจากเมืองจีน
อ๋อพ่อเธอมาจากเมืองจีนเหรอ
ไทยลำอะค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นนักเลงไอ้เขาเรียกแถวนั้นมันเป็นนักเลงไอ้นั่นนี่ว่าไอ้ธนบุรีฝั่งธน ใช่ป่ะ เขา
ไม่ทราบเรื่องนี้เจ้าค่ะ
อ่าพวกนี้เขาเขามีเส้นสายกัน
รู้แต่ว่าแกเลี้ยงเลี้ยงหมูตั้งแต่ตอนที่หนูยังไม่เกิดอะค่ะเลี้ยงหมูฟาร์ม
อ่าอ่าอ่าอาเป็นว่าท่านเทวดาบอกว่าประวัติเขาคงจะโชคโชนใช่ไหมท่านเทวดา
คอก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีร่วมหนึ่งคดีเลยนั่นแหละนะเคยฆ่าคนไว้นั่นแหละครานั่นแหละนะอาชีถึงหืม
เขาเคยฆ่าหมูป่ะ
ไม่แม่ไม่เคยเล่านะคะรู้แต่ว่าเอาหมูไปขายค่ะขายขึ้นรถไปขายให้เขาฆ่าค่ะ
อ่าก็พวกนี้เขาก็ไปเกี่ยวกับการฆ่าชีวิตสัตว์เพราะฉะนั้นมันก็
เห็นแต่เชือดไก่อะเจ้าค่ะเชือดไก่ให้เห็น
มันก็ เชือดไก่เหรอเอาถ้าเชือดได้ก็แสดงว่าคนก็ไม่ยากหรอกตามนี้
ค่ะ
เพราะว่า <laughs> เขาเรียกว่ามันชินใช่ไหม
ชิน
ปาดคอไก่ปาดคอคน ตามนี้
เจ้าค่ะ
อ่าท่านเทวดา นอกจากนี้ต้องการอะไรอีกหรือเปล่า
อยากได้ผ้าไตรแหละท่านเอ๋ย
อ่าโจทย์พระไตร
อย่างน้อยเลยนั่นแหละหนา ได้ปกคลุมกายา ไม่ต้องรับโทษหนามากมายแล
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาชุดขาวด้วยเถิดท่าน สองชุดนั่นหนอ ดอกบัวด้วยแหละท่านเอ๋ย อยากไหว้พระเลยนั่นแหละหนาธูปเทียนด้วยนั่นแหละครับสังฆทานนั่นหนาแล้วแต่เอ๋ย
อ้าว
หนังสือสวดมนต์ด้วยปะคะ
ตามนี้ เริ่มเมื่อไหร่หกสิบวัน
ก็ภายในเดือนนี้เจ้าค่ะ
ภายในเดือนนี้อ่าอ่าอ่า
ค่ะไปเลือกตั้งก่อนเจ้าค่ะยังไงดี
ได้แค่นี้ตามนี้
สัตว์นี่ร้อยกว่าตัวนี่อะไรก็ได้รวมๆกันเหรอเจ้าค่ะ
อะไรก็ได้เหมาเหมาไปแล้วกัน ปลาเกยกบเอย
เต่าเต่าอะไร
เต่าอะไรเงี้ยใช่ไหมปลาหอยเหยก็ผสมผสานกันเข้าไป
ค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะกราบพระคุณเจ้าค่ะ
สาธุอ้าว